ไปแล้วสิบนาทีแล้วนะคะ ไปแล้วนะเพื่อนๆเอ๋ย พอแล้วหนัง หนังค่อยมาแล้ว เพื่อนๆก็ยังเข้ามาอยู่เอาแค่นี้พอ Bye take care bye bye นะ บอกว่าให้ตัดเป็นไฮไลท์ลงไฮไลท์อะใส่เสื้อตัวเดิมตัดเป็นลงไฮไลท์ไว้ ดูหัวฟูๆเดี๋ยวจะลงไฮไลท์เป็นห้านาทีสุดท้ายเพื่อนๆอ่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะ แม่สมศรี ผ่าตัดหลังเท้านะคะเพื่อนๆค่ะผ่าตัดมาได้นี่พรุ่งนี้ก็จะสองอาทิตย์แล้ว ก็คือเดินยังผ่าตัดหลังเท้าเดินยังไม่ค่อยได้เนาะ เดินยังไม่สะดวก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาหมอตามนัดนะคะหมอเขาเอาผ้า พัน พันอ่าข้อเท้าเราไว้พันเท้าเราไว้ จะไปเอาออกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่คนเดียว ลูกๆก็ไปโรงเรียน แม่สมศรีก็นั่งทำนั่นทำนี่อยู่บ้านคนเดียวคิดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะพี่น้องมาเล่าสู่กันฟังนะคะชีวิตช่วงนี้ก็จะ มีขึ้นขึ้นลงลงก็ยังว่าเวลาขึ้นก็อย่าเหลิง เวลาลงก็อย่าท้อ ก็รีบลุกขึ้นมา แบบ สู้กันต่อไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เรา บอกเลยว่าสู้อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาทักทายและเป็นกำลังใจ ให้แม่สมศรีคือห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานเนาะพี่น้องคะ อ่าหายไปนี่นานเลยแบบทิ้งช่วงไปนานเลย ห้าหก เดือนไม่ได้ไลฟ์เลยนะไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะนานมาก คือแบบว่าพักผ่อนสมองพักผ่อน แบบว่ายาวๆตอนนี้ก็กลับมาแล้วกลับมากู้ช่องเหมือนเดิมแล้วนะคะจะไม่ปล่อยให้ร้างแล้ว ก็จะลงคลิปบ้างไลฟ์สดบ้างลงคลิปยาวลงคลิป short คือตอนนี้ เพื่อนๆอ่าแม่สมศรีห่างหายจาก YouTube ไปนานคืองงมากเลยกลับมาคราวนี้ คลิป short อ่ามีการให้ลงรูปได้ด้วย แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าการที่เราเอารูปหลายๆช็อตมาลง เราจะสร้างรายได้ได้ไหมแม่สมศรีก็ไม่แน่ใจในข้อนี้ฝากถามเพื่อนๆคนที่รู้นะคะ ที่เข้าแวะเข้ามานะคะว่า เอ๊ะ การที่เราเอา รูปภาพ ธรรมชาติหรือว่ารูปเราก็ตามแต่หรือว่ารูปอะไรก็ตามแต่เราเอามาลงแล้วก็ใส่เพลง เราจะสร้างรายได้ได้ไหม คือแม่สมศรีห่างหายจาก YouTube ไปนาน พอกลับมาอัปโหลดคลิป อ้าวเขาให้ลงรูปได้ด้วยแม่สมศรีก็งงนะคะ คือเราก็ไม่รู้จะไปถามใครเนาะพี่น้องค่ะ คือถ้าผู้รู้ ท่านใดรู้ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะเพื่อนๆขอขอความกรุณาทิ้ง ข้อความไว้ด้วยนะคะเผื่อแม่สมศรีจะได้มาตามอ่านว่าเอ๊ะ เราจะได้รู้ว่าเราทำผิดกฎอะไรหรือเปล่า ถ้า รูปภาพ สร้างรายได้ไม่ได้แม่สมศรีก็จะไม่ต้องลงนะคะเพื่อนๆค่ะ คือ ข้อนี้เราไม่รู้ว่า อ่า เราก็อัปโหลดรูปภาพลงแต่เราไม่แน่ใจว่าสร้างรายได้ได้หรือเปล่า แต่เราเข้าไปดูหลังบ้านเนาะ ก่อนที่เราจะเผยแพร่เป็นสาธารณะเราเข้าไปดูหลังบ้าน มันก็ขึ้นเป็นตัว เอส สีเขียว แต่ความที่เรา ไม่ได้ติดตามข่าวสาร อ่าของทางพี่ยูเลย เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราลงรูปแบบนี้ แล้วมันจะสร้างรายได้ได้ไหม นี่แหละค่ะ ก็ฝากถามผู้รู้ คือถ้าแวะผ่านมาก็ทิ้งข้อความไว้ มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ก็คือ จะตัดเป็น จะตัดเป็นอ่าเป็นคลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ